โรงเรียนเตรียมวิทย์พัฒนาจัดสอบคัดเลือกนักเรียนรุ่นแรกเข้าศึกษาต่อในโครงการเตรียมแพทย์สู่ระดับอุดมศึกษา ซึ่งเตรียมวิทย์พัฒนาเป็นโรงเรียนทางเลือกที่ให้น้องๆมาค้นพบตัวเอง ให้รู้ถึงความถนัดในด้านไหน และให้นักเรียนค้นพบความถนัดของตัวเองไปพร้อมๆกับความสุข การเรียนวิชาการเป็นการเรียนรู้ เพื่อให้ค้นพบเป้าหมายที่ชัดเจนตามความถนัดของตนเอง
น้องๆทุกคนนะครับตั้งใจมากๆนะครับที่จะมาร่วมสอบเพื่อชิงทุนกับโรงเรียนเตรียมวิทย์พัฒนานะครับเตรียมวิทย์พัฒนาเป็นโรงเรียน มัธยมทางเลือกนะครับที่เน้นเข้าสู่การสอบเข้าสู่การเป็นแพทย์ และเป็นโรงเรียนทางเลือกที่ให้น้องๆที่ได้มาค้นพบตัวเองนะครับเพื่อที่จะได้ทราบว่าตัวเองมีความถนัดในด้านไหนนะครับเป็นโรงเรียนที่เราเน้นเรื่องของความสุขนะครับให้นักเรียนได้ค้นพบตัวเองพร้อมไปกับความสุข และการเรียนภาควิชาการก็จะเป็นการเรียนแบบที่น้องๆมีเป้าหมายที่ชัดเจนครับโรงเรียนเตรียมวิทย์พัฒนาเป็นโรงเรียนที่สอนในหลักสูตรวิทย์คณิตนะครับที่ค่อนข้างมีความเข้มข้นนะครับควบคู่กับการที่จะให้น้องๆได้มองเป้าหมายเรื่องของอาชีพ การรับสมัครนักเรียนนะครับ การรับสมัครนักเรียนจะมีการรับสมัครทั้งหมด 4 รอบนะครับ4 รอบด้วยกันนะครับ รอบนี้เป็นรอบที่3นะครับแล้วก็รอบสุดท้ายรอบเก็บตกรอบที่4นะครับขอเชิญชวนทุกท่านช่วงเดือนเมษายนนะครับให้ติดตามทางเว็บไซต์นะครับเตรียมวิทย์พัฒนานะครับหรือทางเพจนะครับของโรงเรียนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนได้ติดตามครับ ขอเชิญชวนทุกๆท่านนะครับ ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนเตรียมวิทย์พัฒนา มาเป็นนักเรียนโรงเรียนเตรียมวิทย์พัฒนาครับขอบคุณครับ
สำหรับนักเรียนที่สมัครเข้ามาในรอบชิงทุน ต้องมีเกรดเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า 3.50 เพราะเด็กหลายคนมีศักยภาพสูง แต่ยังขาดทุนทรัพย์ โรงเรียนจึงตั้งเป้าส่งเสริมให้พวกเขาเป็นพลังของประเทศชาติต่อไป
จุดเด่นของโรงเรียนนี้คือเป็นโรงเรียนแห่งแรกที่เป็นโรงเรียนเตรียมแพทย์แห่งเดียวในประเทศไทย แล้วก็มีระบบการศึกษาที่ค่อนข้างตอบโจทย์นักเรียน โดยที่นักเรียนไม่ต้องไปเรียนพิเศษเพิ่มเติมหรือว่าเสียเวลากับวิชาที่ไม่ได้ใช้ในการสอบค่ะ ตื่นเต้นแล้วก็มีความสุขมากๆที่ได้รับทุนค่ะ